สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็เราได้สั่งของมานะ นั่นก็คือกล้องนั่นเองนะ เดี๋ยววันนี้เราขออนุญาตแกะกล่องแล้วก็ทดสอบกล้องต่างๆนานาให้ดูกันนะว่าเป็นยังไงกันบ้างเนาะ อันนี้ก็เพิ่งจะได้มาเนาะยังไม่ได้แกะเลย เดี๋ยวขอแกะแป๊บนึง โอ้ ตอนนี้ก็เจอซองกำมะหยี่ SD card นี่เนาะก็แพ็คมาอย่างดีเลย นี่นะ นี่ก็คือกล้อง Canon G7X Mark 3 นะ นี่ ก็เป็นกล้องที่ใช้ถ่าย Vlog ได้ดีมากนะ ก็ออกมานานแล้วแหละแต่เราเพิ่งสั่งมา นี่ด้านข้าง ราคาก็ 20,000 กว่าบาทนะ แต่เรากดในแอปช้อปปิ้งมาก็ได้ในราคา 16,600 เองนะ ถูกมากเลย นี่ เดี๋ยวไปดูข้างในกัน ข้างในจะเป็นยังไงบ้างเนาะ ที่ unbox นี้ไม่ใช่อะไรนะ กลัวเปิดมาไม่ตรงปก ก็เลยต้องถ่ายวิดีโอกันนิดนึง ภายในกล่องนะ ก็จะมีนี่สายชาร์จ อันนี้ที่ชาร์จ แบตเตอรี่1ก้อน อันนี้เป็นสายคล้องข้อมือนะ นี่ พระเอกของเรา ตัวเล็กน่ารักมากเลย ทุกคนสวยมาก เล็กนิดเดียวเอง แกะให้ดู นี่ เล็กกว่าฝ่ามืออีก นี่ เล็กมาก ก็จะเป็นกล้องที่ทำให้ภาพของช่องเราดีขึ้นในบางคลิปบางโอกาสนะ เราจะได้ใช้กล้องตัวนี้กัน นี่เนาะ Canon G7X Mark 3 นี่ ก็หลังจากแกะกล่องกันแล้วเนาะ เดี๋ยวเราไปชาร์จแบตกันสักแป๊บหนึ่ง แล้วก็เดี๋ยวจะมาลองให้ดูว่าเป็นยังไงกันบ้าง แล้วก็เดี๋ยวจะมีการออกไปถ่ายด้านข้างนอกด้วยเนาะ ทั้งคลิปแล้วก็ภาพนิ่งให้ดูกันว่าคุณภาพจะเป็นยังไง ลองใส่ก่อนนะ ใส่การ์ด ลองเปิดเครื่องเนาะ เปิดไวมากแป๊บเดียวเอง เดี๋ยวให้ดูด้านหน้าตอนเปิด นี่เลนส์ก็จะยื่นออกมาอันนี้เป็นแบบเปลี่ยนเลนส์ไม่ได้นะเป็นคอมแพค ก็ใช้ง่ายไม่ต้องเรียนรู้อะไรมากมาย ตอนนี้มาลองกล้อง G7X Mark 3
อันนี้ได้เลย พูดใส่ได้เลยเหรอ
ได้สิ ไม่ดีมาก ลองถ่ายกลางคืนดูว่าจะเป็นยังไง อันนี้เป็นโหมด Vlog นี่ หอยทอดมาแล้ว น่ากินมาก มืดจริงๆอะเนี่ย กลางคืน ทดสอบกันสั่นถ่ายบนมอเตอร์ไซค์ โอ้โอ้ ลูกระนาด
กันสั่นจริงหรือเปล่า
นี่ ก็ในแต่ละช่วงเดี๋ยวเราจะแทรกภาพนิ่งให้ดูกันด้วยนะว่าถ่ายออกมาเป็นยังไงกันบ้างนี่ นี่ สุดยอด อันนี้ลองเดิน ดูกันสั่น
เดี๋ยวเรือเชิญด้านในค่ะ
นี่หน้าห้างเดอะมอลล์บางกะปิ ช่วงที่มาถ่ายเป็นช่วงตรุษจีนเนาะ อันนี้ไมค์จากกล้องเลย ลองซูม ดูภาพนิ่งกันต่อนะ ก็สลับกันไปเรื่อยๆระหว่างภาพนิ่งกับวิดีโอนะทุกคน กระต่ายน่ารัก ไปกันต่อดีกว่า มีไฟกระพริบเห็นไหมเวลาถ่ายวิดีโอจอมันจะกระพริบ จะได้ไม่พลาดว่าเรากดแล้ว
เราอยากให้เป็นแบบนี้
สวย น่ารัก อุ้ย ตกใจหมด <laughs> รูปที่ถ่ายออกมานี่ก็คือจากกล้องเลยนะไม่ได้แต่งอะไรเพิ่มนะ ถ่ายยังไงลงอย่างนั้นนะทุกคน น่ากิน นี่ก็เป็นฟู้ดคอร์ทที่ห้างเดอะมอลล์บางกะปิ ไฟสวยมาก อาหารของเราปอเปี๊ยะสด ด้านนี้ก็เป็นกระเพาะปลาน้ำแดง น่ากินมาก แวะกินอาหารกันนิดนึง นี่ ประมาณนี้เนาะ ก็ยังไงถ้ามีอะไรรีวิวเดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูกันอีก อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ด้วย เจอกันคลิปหน้านะวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนสวัสดีบ๊ายบายค่ะ ไม่เว้ย